สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับท่านเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะพอสมควรครับ แต่ก็หายากเอาการนะครับท่านกว่าที่จะหาเจอไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครไม่ได้เก็บไว้ก่อนตอนนี้ต้องเร่งแล้วนะครับท่านรีบแล้วนะครับท่าน หาไม่เจอกันง่ายๆนะครับเพราะว่า เหรียญพระเศียรเล็กของรอสิบเนี่ยเอ้ยรอเก้านี่ครับท่านพูดผิดเฉยเลยครับ เหรียญพระเศียรเล็กของรอเก้าเป็นเหรียญสิบบาทเนี่ยนับมันจะหาขึ้นทุกยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับท่านไม่ว่าจะผลิตเยอะผลิตน้อยครับ ผลิตเยอะเนี่ยยังพอหาเจออยู่แต่ถ้าผลิตน้อยนะครับท่าน ถ้าไม่มีความพยายามจริงก็อย่าหวังว่าจะเจอครับท่านจะไม่มีนะครับท่าน ถ้าผลิตต่ำกว่ายี่สิบล้านลงมาครับเก็บให้หมดเลยนะครับท่านไม่ว่าจะเป็นปีพศก็แล้วแต่อย่าไปซีเรียสเลยครับท่าน ถ้าเราคิดที่จะหาผลิตที่เหรียญที่ผลิตไม่ถึงล้านเหรียญแล้วก็ เดี๋ยวนี้ไม่มีในระบบให้หาแล้วนะครับท่าน ถ้าไม่ฟลุกจริงๆนะครับท่านจะไม่มีทางที่จะหาเจอได้ง่ายๆแน่นอนแต่สำหรับ ปีพศนี้ ผมยอมรับว่าผลิตเยอะนะครับเนี่ยเยอะมากๆด้วยครับแต่ก็ยังหายากหาเย็นอยู่กว่าจะเจอได้เป็นเดือนครับกว่าจะเจอเหรียญหนึ่งครับท่าน ตอนนี้ ผมเพิ่งได้มาวันนี้แหละครับเนี่ยอยู่ในระบบหมุนเวียนนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับท่านคือ มีลูกค้ามาซื้อของ เขาเงินไม่พอครับเขาก็เลยเอาเหรียญมาให้ครับสามเหรียญครับเป็นเหรียญสิบบาท เพราะเหรียญเล็กเหรียญหนึ่งอีกสองเหรียญเป็นเหรียญรอสิบครับท่าน อย่างใหม่เลยนะครับเหรียญรอสิบสวยงามมากครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน จิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับ ลักษณะแบบไส้แตกไส้เลื่อนซะด้วยนะครับเนี่ย โอเคมากนะครับเหรียญนี้สวยงามมากนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านกอบภูมิพลอดุลยเดชครับส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน มาดูกรอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ครับเพิ่งได้มาใหม่เนี่ยโอ้รู้สึกว่าจะสึกหรอไปเยอะนะครับเนี่ยสำหรับกรอบเฟืองสลับเรียบนี่นะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีครับเยอะพอสมควรครับแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้เก็บได้ครับท่านเพราะมันหายากแล้วครับท่านหาแทบจะไม่เจอเลยครับถ้าไม่เก็บแบบนี้ไว้ก่อนจะไปเก็บแบบไหนอีก มาดูด้านหลังครับเนี่ยด้านหลังนะครับคือประเทศไทยครับอักษรเบรลครับ อักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับสามตัวชิดกันอยู่อีกตัวหนึ่งห่างออกมานะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่านนี่ครับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับผลิตน้อยมากๆเลยนะครับท่าน เอ้ยผลิตเยอะมากๆเลยนะครับท่านพูดผิดครับไม่ได้ติดครับ ถ้าผลิตน้อยมากๆเนี่ยได้ติดครับแต่นี่ผลิตเยอะมากๆนะครับ ผมก็เริ่มจะมั่วแล้วล่ะไม่เพราะว่าพูดไปพูดมาหลงๆลืมไปแล้วครับเนี่ย ขอโทษขออภัย ผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางก็วัดอรุณราชวรารามครับด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็ สิบบาทอาราบิกนะครับเห็นไหมครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิต เอาความหนาน้ำหนักก่อนดีกว่านะครับความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีพอดีเลยครับท่าน หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าที่เขาให้ครับในระดับยู เอ็น ซีตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่านแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกสามสิบบาทครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเข้าไปแล้วครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าใครมีนะครับ หนึ่งพัน เหรียญได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยตอนนี้ ส่วนผ่านการใช้เหรอครับ เมื่อก่อนเมื่อเจ็ดปีก่อนก็ให้เหรียญละสามสิบบาทครับผ่านการใช้ครับแต่ตอนนี้ ไม่ใช่แล้วครับ พุ่งขึ้นขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับสี่สิบถึงหกสิบบาทครับท่าน ตามสภาพนะครับสี่สิบบาทถึงหกสิบบาทแล้วนะครับ